ครูอยู่หน้าแถว สั่งระยะด้วยสายตาครับ
น้ำหมาก เอาดีๆนะน้ำหมากนะซ้ายขวานะ
อยู่ใกล้ๆ พี่เขาเนี่ย ประมาณสามถึงสี่ก้าวเราเนี่ย ให้สั่งหยุดแล้วเราหยุดกึกเลย เดี๋ยวเพื่อนเขาจะหยุดตามเอง เข้าใจไหมครับ
หมาหอนมันก็ว่าเป็น
เข้าใจไหมมีตัง เออน้ำเพชรน้ำเพชร อ้าวเตรียมตัวครับสามสี่อ่าหน้าเดิน น้ำเพชรเตรียมสั่งนะครับ
หยุดไม่ใช่หยุด นี่แหละมัน
อ้าว
หักสามคะแนนจะมีหยุดนี่ละ
ทั้งหมดชิดขวา
สองคนข้างหลังนะ ทั้งหมดชิดขวา ไอ เออเอา
น้องเอเลี่ยนนี่ก็อยู่นิ่งๆวะ
พอบ่นิ่ง เสียงพี่โต ดัง
เดินหน้าเดินแหมสั่งหน้าเดิน เออ
เอาขึ้นนั่งจะบ่ถอง
สีแดงนะคะ ขวดแก้วแตก สีอะไร สีอะไร รีไซเคิลได้ไหม ได้สีอะไร อ่า สีเหลือง ครูฝ้ายกี่แต้มแล้ว สี่แต้ม
เอาเฟรนช์ฟรายค่ะ เฟรนช์ฟรายลูกอาจจะไม่เหมือนนะคะ
อันนี้ได้อะไรคะ
จินตนาการชั้นสูง
อ่า ได้เปลือกไข่นะคะ
อย่าหักนะลูก อย่าหัก อย่าพับ อย่างอนะคะ สีอะไรคะ อ่ะน้องเราใส่สีอะไรลูก เราใส่สีเอาใส่เอง อ้าวอย่าลงเลย เก่งมาก รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ
อ่า น้องได้อะไรคะ
เอามา เออ เอาขึ้นไป
ข้างเดียวใส่ได้ไหมคะ
แบบนี้
อ่า ใส่ไม่ได้ก็จะอ้าวใส่ได้เหรอ
จะเป็นแบบนี้ทุกคนจะไม่มี
ใส่รองเท้าข้างเดียวได้เหรอลูก
จะไม่มีว่า ลืมกดน้ำแล้วก็วิ่งออกมาอีก
อ่า มันจะกลายเป็นขยะ
อ่า กดล็อกไว้แน่น อ่ะจับหรือยังครับ ชูขึ้นในนี้ชูขึ้น ตามเพลงนะครับ
อ่ะใครมีแปรงอยู่ในมือ
ยกขึ้นมา
ใครไม่มี
เอาทำตามลูกทำตามเร็ว
เอาบีบเม็ดถั่วเขียว
เอาอนุบาล
ขวาข้างบน
ไม่มีก็ทำจับจับข้างนี้
แปรงข้างบนนะยิงฟันไว้ ก็ปัด
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก
ขวาทางมือซ้าย
หันไปมองอะไร
ลมหายใจเข้า สกายหันหน้า สกาย ดอกไม้บาน ข้างบนแล้ว
มือขวาทางมือซ้ายไว้
ดูเพื่อนด้วย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน เอาขึ้นข้างบนนะคะใครทำไว้ตรงนี้ไม่ถูกนะคะต้องไว้ตรงนี้
ดัง
ดังๆเลยไม่ต้องอายอายใคร ดีมากเยี่ยม ดังขึ้นไปอีก ท่อนนี้สูงขึ้น
เอาวิธีถอดรองเท้าไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะ ทุกวันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ใครถอดแล้วกดน้ำเอาแก้วออกมากดน้ำ ตรงนี้จะไปกดที่ไหนล่ะนี่ กดแล้วเข้าไป กดไม่ต้องกินหมด
Check, check it out. Check, check, check it out.